แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกล
สวัสดีครับ กบนอกกะลาในคืนวันนี้นะครับเป็นตอนที่ทีมงานกบนอกกะลานั้นตั้งใจที่จะผลิตขึ้นมาเป็นพิเศษเลยนะครับส่วนหนึ่งนั้นก็เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเทิดพระเกียรติและร่วมถวายความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเป็นตอนตอนหนึ่งนะครับที่มีคุณผู้ชมนั้นเขียนจดหมายเข้ามามากเป็นพิเศษเลยนะครับอยากจะให้กบนอกกะลานั้นไปตามหาความรู้ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนั่นก็คือเรื่องราวใกล้ๆตัวนั่นก็คือเรื่องของข้าวนั่นเองนะครับ ในหนึ่งวันนั้นเรากินข้าวมากถึงวันละครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับในหนึ่งปีกินข้าวมากถึงวันละแปดสิบเก้ากิโลกรัมและในช่วงชีวิตของคนเรานะครับเรากินข้าวมากถึง ห้าพันสามร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับข้าวยังเป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งและได้ไทยนั้นได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ส่งข้าวออกมากที่สุดของโลกเลยนะครับปีปีหนึ่งนั้นเราส่งข้าวออกมากถึงสามสิบล้านตันคิดเป็นมูลค่ามากถึง หนึ่งแสนล้านบาทเชียวนะครับ ผมเชื่อว่าถึงไม่มีสถิติเหล่านี้นะครับพอพูดถึงเรื่องราวของข้าวก็ยังเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ดีนะครับเพราะว่าข้าวนั้นเป็นมากกว่าอาหารแต่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตวัฒนธรรมและประเพณีเลยนะครับเพราะฉะนั้นกบนอกกะลาคืนวันนี้จึงเป็นตอนที่พิธีกรทั้งสี่คนนั้นรวมพลังในการตามหาความรู้ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับกับเรื่องราวของข้าวของแผ่นดินติดตามได้ในกบนอกกะลาคืนวันนี้ครับ
ตอนนี้นะคะด้ากับน้องอีฟก็อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะ แล้วก็กำลังอยู่ในงานพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะ งานพระราชพิธีนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านคงทราบว่าเป็นงานพระราชประเพณีโบราณ ซึ่งมีมาเนิ่นนานแล้วนะคะ จัดขึ้นก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวนาไทย ซึ่งมีเกือบครึ่งค่อนประเทศค่ะ ให้เป็นกำลังใจในฤดูแรกเริ่มในการปลูกข้าวช่วงต้นฤดูฝนค่ะ
นอกจากการให้ขวัญและกำลังใจแก่ชาวนาแล้ว สิ่งหนึ่งที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งและสำคัญมากที่สุดในพิธีก็คือข้าวที่อยู่ในลานแรกนาที่ชาวนาหลายๆคนมาเก็บเอาไปหลังจากพิธีเสร็จค่ะ
เอาไปทำฝันเงินฝันทองค่ะก็เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไป
จะไปให้ชาวนาคนละเม็ดสองเม็ดขยายแบ่งกัน
จะทำให้นาข้าวเจริญยิ่งขึ้น ต่อบุญกุศลครับ
เพราะปีนี้เป็นปีท่านขึ้นครองราชย์หกสิบพรรษานะถ้าใครได้มาเก็บปีนี้หมายถึงว่าดีสุดถ้าวันนี้ผ่านไปก็คือรออีกปีหน้า
ข้าวพระราชพิธีเหล่านี้นะคะมีที่มาที่ไปอย่างไรและมีความสำคัญต่อใครในแง่มุมไหนและสำคัญอย่างไรบ้างนะคะที่นี่คงเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางตามเส้นทางของข้าวในตอนข้าวของแผ่นดินค่ะ ทำไมหน่วยงานของรัฐหรือว่าในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์ถึงให้ความสำคัญกับเกษตรกรถึงให้ความสำคัญกับข้าวขนาดนี้คะ
ข้าวเนี่ยนะครับเป็น อาชีพหลักของคนไทยเป็นอาหารหลักของคนไทยเกษตรกรที่เป็นชาวนาเนี่ยนะครับ มีประมาณสามล้านกว่าครอบครัวและที่สำคัญ ขณะนี้ท่านคงทราบนะครับก็เป็นรายได้หลักของประเทศไทยนะครับแล้วเราก็สามารถส่งออกข้าวไปยังตลาดโลกเป็นที่หนึ่งของโลกเพราะนั้นมีมีผลกระทบมีความสำคัญมากมายต่อเศรษฐกิจวัฒนธรรมและสังคมของของคนไทย
ข้าวพระราชทานที่ได้รับคัดเลือกมาให้หว่านลงในนาข้าวนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันได้พระราชทานพื้นที่ส่วนพระองค์ณแปลงนาทดลองในพระราชวังสวนดุสิตโดยมอบหมายให้กรมการข้าวทำหน้าที่คัดเลือกพันธุ์และปลูกข้าวเพื่อแจกจ่ายแก่ประสงค์นิกรทั่วประเทศในวันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญของทุกปีค่ะ อีฟและพิดาจะย้อนเส้นทางของข้าวพระราชทานทั้งหมดไปที่พระราชวังสวนดุสิตเพื่อไปดูกันว่าข้าวเหล่านั้นเกิดและเติบโตในบ้านของพระมหากษัตริย์ได้อย่างไรและทำไมพระมหากษัตริย์ของคนไทยจึงปลูกข้าวค่ะ
ภาพที่เห็นนะคะก็คือการเริ่มต้นฤดูการทำนาในวังนะคะ
ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่
แปลงนาในพระราชวังสวนจิตรลดาทุกแปลงนะคะ ก็กำลังถูกไถพลิกดินขึ้นมาค่ะ
ไกลออกไปฉันยังอยาก มีแค่เมฆหมอก